สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอังคารที่สองมกราคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดว่าตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝาก สี่ อี พี สี่ ตัวเน้น เช่นเคย ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สี่ เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สี่ เป็นตัวสุดท้ายในค่ำคืนวันนี้ เป็นการพบกันระหว่างเรนเจอร์กับคิมมานอก ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูลโดยแฮนดิแคปเรนเจอร์กับคิมมานอก ศึกพรีเมียร์ลีกแข่งขันกันตอนสี่ทุ่ม เรนเจอร์เจ้าบ้านต่อลูกครึ่งควบสองลบห้า เรนเจอร์เป็นทีมอันดับที่สองนะครับ มีอยู่สี่สิบสามคะแนน ถามว่าเรนเจอร์ยังลุ้นแชมป์ลีกได้ไหม ก็ต้องบอกว่าได้แต่ยาก ยากอยู่เพราะว่ามีระยะห่างจากฝาฝูงค่อนข้างมากพอสมควร และจากฝูงนี่ก็อย่างแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่ ส่วนคิมมานอกก็เป็นทีมอันดับที่สี่ครับ มีสามสิบเอ็ดคะแนน ผลงานห้าเกมหลังสุดของเรนเจอร์พวกเขาชนะสี่เอ่อชนะสี่แพ้หนึ่ง กำไรสองเกมขาดทุนสามเกม ก็ต้องบอกว่าผลงานดีนะ ผลงานดีชนะสี่เกมอะแต่การลงทุนกับกำไรแค่สองเกมขาดทุนสามเกม แสดงว่าชนะบ่อยนะ แต่ว่าไอ้เรื่องราคาจะชนะนี่ไม่ง่ายนะ เป็นทีมใหญ่ทีมดังเจอใครก็ต่อแพง ส่วนคิมมานอกผลงานห้าเกมหลังสุดไม่แพ้เลยชนะสามเสมอสอง กำไรสามเกมขาดทุนสองเกมในขณะที่การเจอกันสถิติการเจอกันการโกเรนเจอร์ดีกว่า ชนะได้ถึงสี่เกมคิมมานอกชนะหนึ่งเกม แต่เรื่องจะชนะราคาหรือไม่ชนะราคานั้นก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะ นี่คือข้อมูลพื้นฐานระหว่างเรนเจอร์กับคิมมานอก สองพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทางห้าราย พวกเขาเลือกที่จะเชื่อในโอกาสเสมอมาเป็นอันดับแรก เพราะว่าห้ารายปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเสมอ ส่วนช่องที่ยังคิมมานอกนี่เจ้าปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยนะ คือดูแล้วคิมมานอกนี่ไม่ต้องมีลุ้น ไอ้เรื่องบุกมาชนะชนะนี่ไม่มี มองว่าคู่นี้ไม่เสมอก็น่าจะเป็นเจ้าบ้านชนะ เพราะว่าในช่องเจ้าบ้านก็เป็นเหลี่ยมปรับลดลงสี่เพิ่มขึ้นหนึ่งนะภูบอกงี้นะภูบอกงี้เลยคือไม่เสมอก็เป็นเจ้าบ้านชนะแฮนดิแคปในราคาลูกครึ่งครบสองปรากฏว่าในเรทนี้เจ้าสี่ต่อหนึ่งปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องเจ้าบ้านบอลต่อนะ และไปปรับราคาลดลงสี่ต่อหนึ่งในช่องทีมเยือนบอลรอง เพราะนั้นด้วยพูลด้วยแฮนดิแคปนี้บอกเลยครับว่า ตัวพู เจ้าบ้านอาจจะชนะหรือไม่เสมอ แต่ที่แน่ๆตัวแฮนดิแคปเจ้าเชื่อว่า กินราคาลูกครึ่งครบสองนี้ไม่สำเร็จ เป็นเบอร์รองที่เอาไปกินครับสำหรับแฮนดิแคป เพราะฉะนั้นด้วยพูนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้ด้วยข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่ ดูแล้วคิมมานอกสู้ราคาได้ครับ ส่วนรองคิมมานอกครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สี่ ส่วนรองครับ ถ้าถึงแพ้ก็ไม่แพ้ราคา รองคิมมานอก สำหรับท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง ถึง อี พี สาม ก็รบกวนนะ ติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณมากๆครับ